การปล่อยวางในทางพระพุทธศาสนา การปล่อยวางรับมือความเปลี่ยนแปลง พระอาจารย์แสดงธรรมหัวข้อการปล่อยวาง เนื้อหาตามที่บันทึกได้ หัวข้อธรรมในวันนั้นคือการปล่อยวาง เพื่อให้เราเองสามารถปล่อยวางได้จริงๆ เรามาดูกันว่าการปล่อยวางคืออะไร ถ้าหากเราเองไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากๆ เราก็จะกลุ้ม ขนาดตัวเองยังเคยหงุดหงิดตัวเอง บางทีเรายังทำไม่ถูกใจตัวเองเลย ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นให้คนอื่นได้อย่างใจเราเป็นที่กลุ้มใจแน่แท้ หลวงพ่อท่านบอกว่าต้องผิดหวังเพราะหวังผิด คนเรายิ่งไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากๆ ก็จะมีเรื่องกลุ้มใจผิดหวังเยอะแยะ ปล่อยวางได้ก็สบายใจ ก็โล่งใจ สิ่งที่คิดว่าเป็นของเรา มันไม่ใช่ของเราจริง ไม่ว่าจะเป็นลาภ ยศ สรรเสริญ ความสุขจากข้างนอก แต่ที่ใกล้ตัวสุดคือตัวของเราเอง มันไม่ใช่ของเราจริงๆ เป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง เช่น สั่งว่าจงอย่าแก่ จงอย่าเจ็บก็ไม่ได้ วันใดสังขารรองรับไม่อยู่ เราก็ต้องละสังขารนี้ไป ไปหาที่อยู่ใหม่ ตามกำลังบุญบาปที่สร้างสมไว้ ขนาดตัวเราอย่างยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เลย อย่างอื่นข้างนอกยิ่งไม่ต้องพูดถึง ถ้าหากใครเข้าใจความจริงของโลกนี้ชัดๆแล้ว สามารถปรับใจทำใจของตัวเองได้ เราจะสามารถรับมือความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดฝันหลายรูปแบบได้อย่างสบาย พระพุทธเจ้าบอก มีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีคนนินทา มีสุขก็มีความทุกข์ มันเป็นของคู่กันจริงๆ ใครๆก็หนีไม่พ้นการปล่อยวาง ภาษาบาลีใช้คำว่า อุเบกขา ความหมายของศัพท์คือการวางเฉย ในยะจริงๆหมายถึง การที่เราเองสามารถรักษาใจให้นิ่งได้ นี่คือการวางอุเบกขาของจริง จิตเป็นอุเบกขานิ่งอยู่ หมายถึงเราเอาใจตัวเองสงบนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายได้ ไม่ไหวกระเพื่อมไปกับอารมณ์ที่เกิดจากอายตนะทั้งหกอันประกอบด้วย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนั่นเอง คนที่คิดเรื่องปล่อยวาง มักคิดตอนเจอเรื่องที่ไม่ถูกใจ แต่ตอนเจอเรื่องที่ถูกใจ ไม่ค่อยคิดจะปล่อยวางเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าบอกว่าต้องรู้จักปล่อยวางอารมณ์ทั้งสองส่วน ทั้งที่ถูกใจและไม่ถูกใจ เช่น เมื่อเห็นรูปสวยๆเราจะปล่อยวางได้ไหม ใจเราจะวางนิ่งๆอยู่ได้ไหม ใจกระเพื่อมไปหรือเปล่า เรายังไม่หมดกิเลส จะให้นิ่งสนิท 100% ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็อย่าให้ใจกระเพื่อมจนเกินไป ต้องมีเบรกในใจ รั้งในใจอยู่ และเมื่อคราวเจอรูปไม่สวย น่าเกลียด น่ากลัว เราก็ต้องรักษาใจนิ่งๆ ไม่ให้กระเพื่อมอีกเหมือนกัน หากได้ยินเสียงเพลงเพราะๆ ก็อาจเพลิดเพลินไปบ้าง แต่ก็อย่าเตลิดจนเกินไป ต้องมีเบรกในใจ ขณะเดียวกัน เจอเสียงที่น่ารำคาญ เช่นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ เด็กแว้น ก็ต้องรักษาใจตัวเอง อย่างยิ้มได้สบายๆ เพราะเมื่อเราหงุดหงิดแล้ว คนขับรถซิ่งก็ไม่รู้เรื่องกับเรา หรือถ้ารู้อาจสะใจก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ใจเรากระเพื่อมไปก็ไม่เกิดประโยชน์อื่น แต่ถ้ารักษาใจนิ่งๆไว้ได้จะดีกว่า มีการเปรียบว่าคนที่ไปกระเพื่อมกับสิ่งที่มากระทบ ไม่ว่าด้านดีไม่ดี บางทีเหมือนเด็กร้องไห้ จะเอาพระจันทร์ พระจันทร์จงเป็นของฉัน ทำไมเมฆมาบัง ก็หงุดหงิดร้องไห้ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เราเองถ้าปล่อยวางไม่เป็น มีอะไรมากระทบก็กระเพื่อมไปกับอารมณ์เหล่านั้น ก็คล้ายๆกับเด็กร้องไห้ถึงพระจันทร์เหมือนกัน อย่าไปคิดแก้ที่คนอื่น เพราะเรื่องกลุ้มจะตามมา เช่น ซิ่งเหรอ เอาปืนมายิงเลย ก็จะถูกตำรวจจับ กลุ้มหนักกว่าเก่าเป็นต้น การแก้ที่คนอื่น เขามักมีปัญหาตามมาอีกเยอะ ดังนั้น การแก้โดยปรับที่ใจของเราเอง เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด และไม่มีผลแทรกซ้อน ได้กลิ่นหอมๆ ก็ต้องไม่หลงเพลินเกินไป คนเราติดไม่เหมือนกัน ที่หลวงพ่อให้ท่องบ่อยๆว่า เรื่องส่วนตัวให้วางอุเบกขา เรื่องพระศาสนาให้เอาอุเบกขาวาง หมายความว่าอย่างไร หมายถึงถ้าหากเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา เรารับผิดชอบอย่างดีแล้ว แต่ถ้ามีสิ่งใดมากระทบ เช่น มีคนมานินทา เจอเหตุไม่คาดฝันหลากหลายรูปแบบ เช่น แผ่นดินไหว บ้านช่องเสียหาย คนอันเป็นที่รักเกิดอุบัติเหตุ เราต้องรู้จักวางใจนิ่งๆ ปัญหามีแก้ไป แต่รักษาใจให้คงสภาพนิ่งอยู่ได้ นี่คือวางอุเบกขา เรื่องส่วนตัวให้วางอุเบกขา ถ้าวางอุเบกขาเป็น ปัญหาจะอยู่แค่กายภาพ ไม่เข้ามาถึงจิตใจ ทำให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างดี มีประสิทธิภาพ เพราะคนที่ใจกระเพื่อมจะแก้ปัญหาได้ไม่ดี สติก็บางลง นั่นคือเรื่องส่วนตัว ส่วนเรื่องพระศาสนาให้เอาอุเบกขาวาง คือถ้าหากมีสิ่งใดจะทำให้เกิดความเสียหายต่อพระพุทธศาสนา ต่อส่วนรวม เราจะอยู่เฉยๆ ถือว่าธุระไม่ใช่ คิดอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องถือเป็นภาระหน้าที่ ลุกขึ้นมาช่วยกัน นี่คือความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในฐานะชาวพุทธ ต่อการเป็นสมาชิกในชุมชนของเรา อย่างในประเทศไทยมีวัด 30,000 กว่าวัด 4 จังหวัดภาคใต้ คณะสงฆ์มีภัยชาวพุทธมีภัย ครูบาอาจารย์ถูกทำร้าย จะบอกว่าเป็นหน้าที่รัฐบาล เราไม่เกี่ยวไม่ได้ หลวงพ่อส่งตัวแทนไปทอดผ้าป่าทุกเดือน เป็นร้อยกว่าครั้ง 10 ปี หลวงพ่อท่านบอกว่าท่านทำจนกว่าไฟใต้จะดับ เพราะท่านคิดแต่เพียงว่าสิ่งใดที่เราในฐานะชาวพุทธควรทำ เราก็ทำ และพร้อมจะก้าวไปข้างหน้า และทำก่อน ไม่ว่าจะต้องทำเป็นกี่ร้อยครั้ง พันครั้งก็ทำ เพราะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและควรทำ เครื่องช่วยในการปล่อยวาง 1. ระลึกถึงความจริงในวัฏฏะสงสาร 2. หมั่นเจริญมรณานุสติ และ 3. หมั่นนั่งสมาธิ การระลึกถึงความจริงในวัฏฏะสงสารช่วยให้ใจเรามองกว้าง มองวงจรการเวียนว่ายตายเกิด โลกทัศน์เราจะกว้างขึ้น เราจะรู้สึกว่าปัญหามันก็ไม่เท่าไหร่ การเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องโคจรไปโดยรอบ ฉะนั้นหากเราเกิดมาแล้วไซเราเอาอะไรกลับไปไม่ได้ เราเกิดมาก็มาแต่ตัว มีเพียงลมหายใจ หากเราจะจากโลกใบนี้ไป ต่อให้เราจะมีเงินมากมายมหาศาล เราก็ไม่สามารถนำติดตัวเราไปได้ มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือคุณงามความดีที่เราจะนำไปได้ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ